ผมทีมงานประธานห้างเป็นกำลังใจให้พี่บัวเนาะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นะ
นะสู้ๆ
ชัย เดอะบัวค่ะ
พี่บัวมีลูกสาวไหมฮะ
นี่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
น้อง
ไม่เอ้ย
น้อง
จะดี
น้อง
ขอเสียงปรบมือให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไม่มีความพยายามไหนที่เกิน ความสามารถของมนุษย์นะครับไม่มีสิ่งไหนที่มนุษย์ทำไม่ได้ผมทำได้ไม่บัวทำได้ขอใหม่นะครับ อ่ะคุณไฟ ขอท่อนฮุกเลยนะ หอบเอาความฝัน หอบเอาความฝันเอาท่อนฮุกเลย อ่ะเป็นกำลังใจให้บัว
หอบเอาความ ลองเลยใช่ไหมคะ <laughs> เราก็ยืนไก่หนูแท้
อยู่นี่ตอดโบขวด
หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง คาน เหมือนฟ้าบันดาล หาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงง พอหัวหน้าวง วงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
ขอเสียงปรบมือให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ นี่แหละครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็